ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ดิฉันว่าดราม่านกแสกพกบัตรเสือกไปวุ่นวายในครอบครัวของชัยพลและยายแตนคงไม่จบง่ายๆเพราะนอกจากจะลามปามไปว่าครอบครัวยายแตน เตะชัยพลเข้าคุกแล้วไลฟ์ล่าสุดช่องยมทูตนกแสกอย่าเอาลูกสองคนของชัยพล มาเป็นตัวประกัน พูดให้ชัยพลเลือกตัดไฟแต่ต้นลม เพื่อเห็นแก่ลูกทั้งสองดิฉันไม่รู้ความหมายลึกๆว่าตัดไฟแต่ต้นลมนั้นไฟหมายถึงแค่ครอบครัวยายแตนหรือนกแสกจะหมายถึง ตัวยายแตนเองด้วย มันอดคิดไม่ได้เพราะเคยมีแชทในกลุ่มไลน์ช่องแฉสิแชนแนลสมาชิก เคยพูดกันว่าอยากให้ชัยพลเลิกกับยายแตนเพราะคำพูดทำนองนี้ของนกแสก และสมุนนั่นแหละที่ก้ำเกินยายแตน ลุงมงคลถึงได้ออกมาพูดตรงๆชัดๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าบางที นะ ก็สงสัยว่า FC ชัยพลทนได้ยังไงที่ให้คนปิดหน้ามาทำลายครอบครัวชัยพลหากเป็น FC จริงต้องเป็นเดือดเป็นร้อนสิไม่ว่าเขาจะด่าป้าแตนหรือน้องทั้งสองคนพูดถูกไหมคะ ถัดมานะครับบอกว่ายังตัดคลิปมายืนยันไม่ได้นะคะต้องรอให้มันพร่ามจบก่อนถัดมานะครับบอกว่า ตาพลน่ะเลือกลูกกับเมียอยู่แล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่รู้จะไปยุ่งเรื่องในครอบครัวเขาทำไม ต่อแค่นี้น่ะเขาก็แย่อยู่แล้ว คนนอกไม่สมควรอย่างยิ่งถัดมานะครับบอกว่า ซอยคลิปออกมาครับ คนแบบนี้น่ะต้องประจานถัดมานะครับบอกว่าชัยพลควรเลือกออกมาพูด ห้ามนกแสกวุ่นวายชีวิตได้แล้วถัดมานะครับบอกว่าชัยพล ยังไม่กล้าพูดหรอกค่ะกลัวกระแสเนรคุณนกแสกมันหว่านไว้เยอะ ว่ามันมีบุญคุณเป็นคีย์แมนของเรื่องนี้ถัดมานะครับบอกว่า แวะไปฟังตอนป้าอ่อนมาให้กำลังใจ นกแสกพอดี จีบปากจีบคอถัดมานะครับบอกว่า ถ้าลุงน่ะออกมาพูดชัดๆและปกป้องครอบครัวทุกช่อง ทางนกแสกไม่มีทางไปแทะไปเล็มค่ะ FC จริงๆน่ะเขาก็ช่วยไม่ได้ ถ้าลุงพลน่ะ ยังจุดๆอยู่ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทนายตั้มเคยบอกว่าผมสงสารป้าจัง ที่ต้องมาโดนด่ามากมายดิฉันอยากบอกทนายตั้มว่าเราก็ไม่ต่างกันหรอก ทนายตั้มน่ะ ก็รู้อดรู้ทนให้เขาเมาส์กันสนุกปาก ใช้เวลาใช้หลักความถูกต้องพิสูจน์ตัวเองช้ามากแต่ก็ทน ป้าก็เช่นกัน ความหยาบคายของคนอย่างมุนี ลาเต้ หรือธนันไม่ได้ทำให้ป้ากลายเป็นคนเลวร้าย ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร เรายังคงเป็นตัวเราไม่ได้ดีขึ้นหรือเลวลง ตามปากใคร แต่ลาเต้มุนีธนันหรือเจ้าปู่ ถ้ามันจะเลวอยู่แล้วก็เรื่องของมันหิ้ว แต่ละคนกล้ามาก กล้าเอาสิ้นเมียมาห่มกาก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า รู้ว่าพี่บุหลันและทีมทนายตั้มมีความอดทนสูงมาก คนปากชั่วๆมาด่าทอลามไปถึงครอบครัว พวกพี่ยังมีความอดทน พวกเรารู้พวกเราเห็น ขอบคุณพี่บุหลันมากๆ ขอบคุณพี่ที่มีความมีอุดมการณ์ที่จะกระชากหน้ากากคนชั่วๆให้สังคมได้รับรู้ สังคมของเราจะได้สูงขึ้น ขอบคุณจากใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า กอดกอดนะป้า ทั้งทนายและทีมงานเสียสละมาก ถัดมานะครับบอกว่า ผ่านซองไม้จับไอ้เถยมาได้ ป้าก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ตอนสู้กับมันน่ะ มีใครรู้บ้าง พ่อแก่ๆของป้าตกใจแทบสิ้นสติลูกสาวโดนหมายเรียก ลือไปทั้งหมู่บ้าน ขนาดตำรวจยังตกใจ ว่าไปมีเรื่องอะไรกับคนดังระดับนี้ได้ยังไง ป้าบอกทุกคนว่า ขอเป็นตัวเอง ไม่ต้องกลัวแทนนะ ป้าสู้สุดใจ ตอนไอ้จุดๆๆมันออกมาออกอากาศจะฟ้องป้า เพื่อนป้าที่เป็นมีสามีเป็นนายพลแชทมาทันที มึงต้องการความช่วยเหลือไหม กูพร้อมมาก ป้าผ่านมาแล้วทุกอย่าง กลัวกับกระจอกขี้คุกอย่างจุดๆๆนี้หมายจับ อย่างอีจุดๆๆน่ะทำไมคะ ถ้าเรามีความจริงเป็นอาวุธ ศึกไหนๆเราชนะได้หมดค่ะ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เดี๋ยวนะ มุนีอ้างว่าเรื่องนายซอมีจริง ชัยพลรับรู้ได้เห็นคลิปแล้ว แต่คลิปที่เอาไปให้ชัยพลดูเป็นคลิปเสียง อย่างที่นกแสกเอามาลงในช่องเรียกยอดวิว และคลิปเคลื่อนไหว คือคลิปตามภาพที่2แบบนี้เรียกชัยพลรับรองได้หรือคะ มองออกหรือคะว่าใคร ทำไมไม่เอาคลิปที่ไอซอบอกว่าเห็นหน้าคนแบกศพขึ้นเขาชัดเจนไปให้ดูล่ะคะ บอกแต่ว่า มีแต่ไม่ให้ดู จะมีไว้ทำไม ดูกันเองแล้วกัน ใครของจริงใครของปลอมระหว่างอีชั้นนกแสกมุนี ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า กำลังปฏิบัติงานสำคัญมีเวลาถ่ายคลิปด้วยหรือ แล้วคนที่ร่วมกันลงมือยอมให้ถ่ายคลิปเหรอไม่กลัวหักหลังกันภายหลังหรือ ไง แฮชแท็กไม่เชื่อเด็ดขาดถัดมานะครับบอกว่า รอดู YouTube 5-6 ช่องช่วยกันแถจนเกร็ดหลุดหนังถลอกแสบไหมแสบไหมถัดมานะครับบอกว่าเกร็ดหลุดนี่มันจระเข้น้อยใช่เปล่าครับถัดมานะครับบอกว่า หยุดเอาคนนั้นคนนี้ มายืนยันนิทานไอซอ เอาคลิปหรือตัวมันมาก็จบค่ะถ้ามีจริงๆน่ะอีฉันจะกราบขอโทษทุกๆอย่างเองแต่ต้องชัดแบบที่ไอซอมันพูดนะคะไอ้มัวๆแบบนี้น่ะไม่เอาทุเรศไปหลอกเด็กเถอะถัดมานะครับบอกว่า แหกโค้งแหกโค้งอีกแล้ว มีแต่แหกกับแหกนอสูมึนเนียนๆแบบเรียน ซ้ำชั้นถัดมานะครับบอกว่าขำมุนีถามลุงมงคลเงินมีไหมจะให้ ไปหาเขา ลุงมงคลบอกมีเยอะบ้านหลังใหญ่ซื้อเงินสดมีรถหลายคันและไม่ให้ไปหา แต่ยังบอกว่าไม่ต้อนรับ ถัดมานะครับบอกว่าพวกนี้น่ะใจหยาบขนาดพระมันยังเอามาอ้างได้เลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันว่ากกอกการดราม่านี่ประหลาดนัก เมื่อไหร่ที่ตาพล ครวญเพลงรักแตนคนเดียว บอกขอบคุณเมียรักที่ไม่เคยทิ้งกัน ทั้งทางเสียงเพลง ทางสายตาและวงแขนที่อบกอดอบอุ่นไอรักและความสุข ลอยกรุ่น รายล้อมครอบครัวของตาพลยายแตน ตกดึกจะมีนกแสกออกมาอาละวาดหากินส่งเสียงร้องโหยหวน ดังว่า กาว่าวกาว่าว ก่อดราม่ากกอกให้กระหึ่มขึ้นทันที งวดนี้เป็นประเด็นแบบ คิงลี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ มีการจุดประกายให้สองตระกูลตบตีกันระหว่างหลาโพกับวิภา จะมีการเปรียบเทียบหลาโพเป็นกระสือหิวแสง และหลาโพทั้งตระกูลนี่แหละ ที่ชี้เป้า ยัดเยียดคุกให้ตาพล ในขณะที่วิภามีแต่ให้แต่ไม่เคยได้อะไรเลย หลาโพงาบหมด ดังนั้นจึงมีการชวน FC ให้บอยคอต สายตระกูลหลาโพ ทั้งหมดทุกช่องแล้วไปติดตามช่องของสายตระกูลวิภาดีกว่า ถ้าเราผ่าดราม่า ล้วงลับ ตับไตไส้พุง มาผึ่งแดดเราจะเห็นว่า มีอยู่ที่หนึ่ง ที่สองตระกูล นี้ หลอมรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันคือ ที่ลานพญานาค บ้านเลขที่ 79 หมู่ที่ 2 กกอก เป้าหมายของดราม่า เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ สองตระกูลตีกันนั้นจริงๆคือการแยกทองที่หลอมรวมให้ออกจากกัน ด่าครอบครัวเมีย อวยครอบครัวผัว เพื่อให้ผัวเมียแตกคอกัน FC เธอด่าพ่อฉัน ทำไมเธอถึงนั่งนิ่ง ถ้าวันไหนเมียเห็นน้อง เห็นพ่อเห็นแม่ ถูก ลากมาสาดโคลนใส่ ไม่ไหว ลุกออกมาปกป้องพ่อแม่บุพการี น้องพี่ ก็จะโดนชี้ว่านี่ไง อีนี่เลือดข้น กว่าน้ำไม่รักผัว อยากถีบผัวเข้าคุก นั่นแหละ จุดประสงค์ของดราม่า จะหาเหตุด่ายายแตนได้อย่างชอบธรรมว่ายายแตนปกป้องคนที่ทำลายชัยพล